Build up the volume.
ท่านผู้ชมครับวันนี้มาสอนช็อตพิสดารนิดนึงครับต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้เห็นช็อตนี้มาก่อนนะครับเพราะว่า ลายที่ผมอยู่ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหยากมากแล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาลูกไปอยู่ใกล้ธงนะครับเพราะว่าอย่างแรกคือ tight lie หญ้าแทบจะไม่มีเตียนมากนะครับแล้วก็ดินข้างล่างแข็งบวกกับธงสีแดงที่เห็นอยู่เป็นธงหน้าแล้วก็อยู่ใกล้มากเลยแทบจะไม่มีพื้นที่ให้เล่นนะครับเป็น slope ทางลงด้วยในช่วงจุดตกนะครับ ผมมีโอกาสได้เคยดู Phil Mickelson สอน ลูกหนึ่งซึ่งเป็นลูกที่ผมเชื่อว่าโอ้โหมหัศจรรย์มากแล้วไม่คิดว่าจะมีใครสอนลูกแบบนี้นะครับก่อนอื่นต้องเกริ่นนิดนึงว่าฟิลเป็นคนที่เรื่องลูกสั้นต้องยกให้นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีจินตนาการสุดยอดมากเพราะว่าถ้าหลายๆคนเคยเห็นเขาตีลูกกลับหลัง นัก Golf หลายๆคนอาจจะงงแต่จริงๆแล้วฟิลเคยทำได้ตอนที่ตีขอบทรายลักษณะนี้นะครับแล้วก็ฟิลตีขึ้นไปลูกย้อยกลับไปข้างหลังไม่อยากจะเชื่อว่าทำได้แต่เป็นช็อตหนึ่งที่ใช้จินตนาการสูงมากนะครับ ช็อตนี้ที่ผมกำลังจะพูดเหมือนกัน เป็น tight lie แล้วก็ผมบอกว่าแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่ลูกจะไปใกล้ธงได้ แต่ว่าตอนที่ผมถืออยู่ตอนนี้ผมใช้เวจนะครับจะบอกท่านผู้ชมว่าเป็น loft 59 แล้วก็ระยะส่วนตัวที่ผมตีได้อันนี้ประมาณ 90 หลา อย่างแรกที่ผมจะทำให้ดูก่อนคือผมจะตีเต็มวงให้ดูก่อน ผมตีเต็มวงเนี่ย ลูก Golf ลูกนี้จะไปประมาณ 90 หลา แต่ผมต้องการทำให้ลูกนี้ ไปแค่ 9 หลา ซึ่งวิธีทำคืออะไรนะครับฟิลบอกว่าไม่น่าเชื่อ ไม้ Golf ของเราในเรื่องของเวจมันจะมี bounce อยู่เหมือนเดิม ฟิลบอกว่าให้เราเปิดหน้าเหล็กแล้วก็ทำคล้ายๆกับระเบิดทรายคือตั้งใจตีหลังลูก ตีหลังลูกประมาณคืบหนึ่งเนี่ยแหละครับแล้วก็ bounce ตัวนี้มันจะช่วยกระดอนดินแล้วก็ทำให้หน้าไม้สอดลงไปใต้ลูกแล้วก็ทำคล้ายๆเหมือนระเบิดทรายได้ซึ่งผมก็ไม่คิดมาก่อนนะครับว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่สอนว่าให้ตั้งใจตีหลังลูกในดินแล้วก็ทำให้ลูกออกไปสปินได้สูงแล้วก็ใช้ในสถานการณ์แบบนี้ได้นะครับผมเลยไปฝึกซ้อมดูแล้วก็เลยอยากจะนำมาแชร์ให้ท่านผู้ชมลองเอาไอเดียนี้ไปทำดูนะครับสำหรับ ใครที่เจอช็อตที่แบบพื้นที่เล่นยากขนาดนี้นะครับลองคิดดูครับว่าเหมือนเราทำคล้ายๆกับระเบิดทรายคือ set up ลูกให้อยู่ตรงส้นเท้าซ้ายนะครับ น้ำหนักส่วนใหญ่จะไปอยู่ทางด้านซ้ายทั้งหมด นะครับแล้วกล้าๆนะครับเพราะว่าเหล็กเรามี bounce อยู่แล้วตราบใดก็ตามที่เราตีลงไปในดินนะครับยังไงสังเกตดู หน้าเหล็กผมพร้อมที่จะกระโดดขึ้นมานะครับเพราะว่า bounce ตัวนี้มันจะกระดอนขึ้นมานะครับแล้วก็ตีลงไปเต็มแรงเลยเหมือนที่ผมตี 90 หลาเมื่อสักครู่เลยนะครับผมจะตีเหมือนเดิมแต่ทีนี้ผมจะไม่ได้ตีที่ลูกผมจะตีที่หลังลูกประมาณ1นิ้วนะครับลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ น้ำหนักอยู่ซ้ายนะครับ ลูกอยู่ซ้ายเหมือนกัน แล้วก็ตีหลังลูกเปิดหน้าเหล็กเยอะๆ ลักษณะนี้ครับลองไปฝึกซ้อมกันดูนะครับผมเชื่อว่าเป็นช็อตที่หลายๆคนกล้าที่จะตีนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะตีหลังลูกแล้วก็ไม่คิดมาก่อนว่าใครจะสอนให้ ตั้งใจตีหลังลูกจริงแต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า มันเป็นช็อตอะไรที่ลองเล่นสนุกสนุกดูแล้วกันครับแล้วก็ลองฝึกซ้อมดูครับเป็นอีกช็อตหนึ่งที่ผมว่าน่าจะได้ผลแล้วก็ น่าจะเพื่อนๆน่าจะตกใจได้เหมือนกันครับ ลูกนี้อาจจะหลังลูกเยอะไปสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรต้องฝึกซ้อมเยอะๆนะครับสำหรับลูกนี้จะลองตีให้ดูอีกลูกหนึ่งนะครับ มา สังเกตดูนะครับรอยลูกหนึ่งเนี่ยจะใกล้กว่าลูกแรกและจะใกล้กว่าลูกที่2นะครับลูกที่2ตีหลังลูกเยอะไปนิดนึงนะครับลูกเลยไม่ค่อยไปไหนแต่ลูกที่1รู้สึกจะใกล้มาก เดี๋ยวลองอีกทีนะครับตีเต็มแรงเลยนะครับตีไปหลังลูกนิดนึง ลูกจะมีสปินสูงมากลองไปเล่นดูนะครับ
สนับสนุนรายการโดย อิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันหล่อลื่นจากประเทศญี่ปุ่น
Build up the volume.